สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมเนาะจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้กำลังใจแอดจอยเนาะจ้า คลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางฮั่งเส็งเช้าบ่ายของวันที่19เดือน12วันจันทร์เนาะจ้าสำหรับวันที่19เดือน12เนาะ2565กับแนวทางของแอดจอยพารวยเช่นเคยจ้า เอาก่อนสิไปรับชมแนวทางฮั่งเส็งของวันที่19วันจันทร์เนาะจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่16วันศุกร์ที่ผ่านมากันก่อนเนาะจ้าว่าแอดจอยให้ตัวใดไปแน่เนาะจ้าสำหรับฮั่งเส็งวันศุกร์จ้า รอบเช้าเด่นอยู่ที่87รูด ผลของรอบเช้าจะบนออก670 70เข้ากันไปตรงๆสำหรับฮั่งเส็งของวันที่16วันศุกร์เนาะจะได้เฮเนาะจะรอบเช้าเข้า70ตรงๆเด่น7รูด7เด้งสำหรับรอบเช้านี้สามารถจับ3ตัวบนได้เลยเนาะจะเนาะ PPFC จะโอ้โหเบิง อย่างรอบบ่ายเนาะจะเด่น6รูด6มีเนาะจะ มาจับคู่กับ เลขเจาะเนาะจะเนาะ70เนาะจะสำหรับ สูตร3ตัวเนาะจะถ้าพี่น้อง FC มักถ้าพี่น้อง FC สอบเนาะจะก็หาจับได้เลยเนาะจะเอาเลขเด่นเลขรูดมาจับคู่กับตัวเจาะเนาะจ้ะแต่ว่า3ตัวแอดจอยกับบริจับให้เนาะจ้ะ สำหรับรอบเช้าเข้าไปที่70บนตรงๆจ้า2ตัวล่างรอบเช้าออก11 11รูดไปเนาะจ้า โอ้โหมือนี้มาเบิดเนาะ2ตัวล่างสำหรับรอบบ่าย56รูดผลของรอบบ่ายบนออก067 67จับคู่ถึง68 69เนาะจะเสียดไปแบบแต้มเดียวเนาะจะเด่น6รูด6ของเฮาเด้งเนาะจะไส้รูดของเฮาเด้งตรงๆเนาะจะ67จ้ารอบบ่ายบนล่างออก08รูดไปเนาะจ้ายินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามแนวทางฮั่งเส็งกับแอดจอยเนาะจ้าสำหรับวันที่16วันศุกร์นี่ถือว่าได้เฮได้กิดได้โดดกันอยู่เนาะจ้าเขารอบเช้าตรงๆ70เนาะจ้าสำหรับสายรูดของเฮาเด้งบนเด้งเด้งรอบเช้ารอบบ่ายกันเลยที่เดียวเนาะจ้าสำหรับฮั่งเส็งส่วนนี้ก็ถือว่ายังมาได้ต่อเนื่องเนาะจ้ะเดี๋ยวมาต่อกันของวันที่19กันเลยจ้า สำหรับฮั่งเส็งมือนี้เนาะจะดูไว้เป็นแนวทาง มีเขามีรุดผิดพลาดหมดในแอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจัง คอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าบ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดเนาะเข้าตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปสู่แอดจอยฟังได้เลยเนาะจ้าแอดจอยสิได้มีกำลังใจในการทำแนวทางต่อๆไปเนาะจ้า รอบเช้ามื้อนี้เด่นอยู่ที่5 4รูด56 57 56 51 50 58 เด่น4รูด4มี46 47 40 41 48จ้า สำหรับพี่น้อง FC ที่เขามารับชมใหม่ๆเนาะจ้ากะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เนาะจ้าเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้พี่น้อง FC เนาะจ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แต่ถ้าชอบถ้าใช่ก็กดถูกใจกดติดตามและกดกระดิ่งไว้แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันเนาะจ้ารอบบ่าย10รูด16 17 18 18 14อันนี้คือ18เนาะจ้าโหเลข8 15เด่น0รูด0มี06 07 08 01 05จ้ะ สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นรอบบ่าย08 07 70นี่ออกไปแล้วเนาะจ้ะ01 05 14 16 17 40 41 48 56 57 50จ้านี่คือแนวทางฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่19มื้อนี้ก็ประมาณนี้ตามนี้เนาะจะชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านเนาะจะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แต่ถ้าชอบถ้าใช่กดถูกใจกดติดตามและกดกระดิ่งไว้แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันเนาะจะสำหรับวันศุกร์วันที่16นี่แนวทางของแอนจอยถือว่าปังๆกันเลยทีเดียวเนาะจะบ่สิเป็นนิเค ฮั่งเส็งลาวพัฒนาก็แตกไป3ตัวเนาะจะสำหรับแนวทางลาวพัฒนาเนาะก็ยินดีกับพี่น้อง FC ที่ติดตามเนาะจะสำหรับคลิปนี้แอดจอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า